ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เย็นๆเครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยง น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ หลังจากชิมอาหารที่น้าแมวจัดมาให้แบบฟาดๆเต็มโต๊ะแล้วเจ๊บุ๊กก็ขอบุกไปดูการทำปลาส้มสูตรเด็ดก้นครัวอารมณ์สว่างหน่อยค่ะเข้ามาก็เจอเลยเจอแม่ต่ายพี่สาวคนสวยของน้าแมวนี่เองบอกเลยคนนี้ขาใหญ่ประจำครัวเขาละค่ะ
ก่อนที่เราจะทำเป็นปลาส้ม เราจะต้องถอดเกล็ดแล้วก็ล้างทำความสะอาดหมึกอะไรที่อยู่ในตัวปลาให้เรียบร้อยก่อนนะคะลูกล้างให้สะอาดประมาณ
จ้ะ
3-4 น้ำแล้วทีนี้เราก็จะหมักน้ำซาวข้าวนี่
รอดจ้ะ จ้ะ ต้องเอาน้ำซาข้าวด้วยถ้าเราเอาหมักน้ำอื่นไม่ได้หรอแม่
ใช่ข้าวไว้ มันได้อยู่แต่ว่า
มันหมดเลิศ
เนื้อมันไม่แน่นเนื้อมันไม่แน่นมัน
อ๋อหมักเอาไว้นานไหมครับแม่
3 ชั่วโมงพอลูก
เท่านั้นพอ
ใช่นี่พอเราหมักเสร็จใช่ไหม
จ้ะ
เนื้อปลาส้มมันก็จะแน่นนี
มันจะแน่ มันแน่นจริงด้วยแม่โอ้ยมันแน่นจริงกับแม่เหมือนเนื้อหนูเลยเนื้อหนูก็แน่นนะแต่หนูไม่ได้หมักน้ำเต้าข้าวนะ
่ลูกจับ เนี่ย นี่
โอ้ยเนื้อแน่นกว่าปลาส้มก็มาสร้างตำนานได้ทุกที่จริงๆค่ะหนูและนี่คือภูมิปัญญาการถนอมอาหารอันล้ำเลิศของชาวอีสานค่ะน้ำสาวข้าวก็คือน้ำแช่ข้าวเหนียวที่จะเอามานึ่งนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเขาจะเอามาแช่ปลาซึ่งก็จะทำให้เนื้อปลาแน่นไม่เละไม่เน่านั่นเอง
โรย
แค่นี้ลูก
หรอแม่เยอะไหมคะหรือหมดเลย
นั่น ใส่เลยลูกยิ่งใส่ยิ่งดีมันหอมลูก
โอ้ยแม่ยิ่งพูด
แล้วหนูก็เอาข้าวลงไป
ใส่ในนี้เหรอ
ค่ะใส่
คลุกไปเลยเหรอ
ค่ะเทลงเลยลูกเพราะว่าแม่ตั้งสูตรไปหมดละ
โอเค โอเค อันนี้คือข้าวอะไรแม่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเกลือนี่ใส่ประมาณครึ่งหนึ่งลูกโอเค 2 ช้อนพอลูก
ครึ่งหนึ่ง แล้วก็น้ำตาล
น้ำตาล
ที่
เนี่ยลูกคั่นลูกคั่นมานี่คั้นเลย
ขั้นก็คือ
ขั้นโลดขั้นภาษาอีสานก็คือการขยำค่ะขยำไปเลยเกลี่ยๆให้ทั่วตัวปลาแล้วก็แหวกท้องยัดเครื่องเข้าไปเลยข้าวเหนียวที่แม่ต่ายใส่ลงไปนั้นเขาจะเอาแช่น้ำซะก่อนค่ะให้ลื่นๆไม่จับตัวกันเป็นก้อนจะได้คลุกกับปลาง่ายหน่อย
เนี่ยเทคนิคมันอยู่แค่นี้ลูก
นะแม่เนาะ
จะ ปลาอะไรก็ได้ลูกคือให้ล้างให้สะอาดลูกเอาวัตถุดิบที่เรามีอยู่ในชุมชนนะลูก
เท่านั้นนะแม่เนาะ มาใส่เลย
ใช่แล้วก็บีบ บางคนเขาก็ใช้สากกระเบือทุบเบาๆแต่เราไม่ต้องลูก
เราเอามือบีบก็พอนี่
บีบก็พอแล้วลูกนี่
แม่อันนี้ต้องใช้ตู้เย็นไหมจ๊ะ
ค่ะไม่ต้องแช่ลูก
ก็วางอย่างนี้เลย
เราก็จะเอียงไว้อย่างนี้นะลูกเราจะเอาของซีนไว้ก็ได้หรือว่าเรามีกล่องเราก็ใส่กล่อง
ใส่กล่องดีกว่านะแม่เนาะไม่งั้นมันไม่เป็น
แค่นั้นลูกค่ะ ค่ะทิ้งไว้3 วันนะลูกวันที่3นี้เขาก็จะเริ่มเปรี้ยวแล้วก็จะมีน้ำขุ่นๆออกมาจากตัวปลาลูกคือทานได้เลยลูก
ละ
3 วันปลาส้มก็จะพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานคนอีสานก็จะเอามาทอดมาปิ้งกินกับเครื่องเคียงที่หาได้ในบ้านนั่นแหละรสชาติจะออกเปรี้ยวเค็มนัวอร่อยและอย่างที่บอกค่ะว่าที่นี่เป็นแหล่งขายและผลิตผ้าไหมชื่อดังของจังหวัดอุบลราชธานีโดยน้าแมวคนนี้ล่ะค่ะบอกเลยว่าฝีมือการออกแบบลายผ้าไหมนั้นหา ตัวจับได้ยาก
นี่คือลายอะไรจ๊ะแม่อันนี้
อันนี้เป็นลายผ้าของเจ้าเมืองหรือคหบดีเขาเรียกว่าผ้าอัญญา
อัญญา
อัญญาในสมัยก่อนก็คือเจ้าเมืองเจ้านายชั้นสูงหรือคหบดีของในอุบลในสมัยก่อน
อ๋อ อ๋อ
ในยุคของรัชกาลที่5อันนี้ทิวมุกจกดาวแบบโบราณเลยค่ะ
อ๋อ ทิวมุกจกดาวนี่ผืนเท่าไหร่อ่ะแม่
ใช่ ลาย อันนี้ 25,000 ค่ะ
อันนี้ 25,000 สวยอ่ะ
ถ้าตัวนี้ก็จะเป็นลายสร้อยดอกพร้าวตัวนี้เขาเรียกว่าลายสร้อยดอกพร้าวเพราะในสมัยก่อนคนอีสานเนี่ยเวลาทำพิธีกรรมบวงสรวงอะไรใหญ่ๆเขาจะต้องมีดอกมะพร้าวอยู่ในพิธีกรรมด้วยเป็นมงคล
อ๋อก็เป็นดอกพร้าว
ค่ะอันนี้ป้องกันคุณไสยได้ด้วย
คุณป้องกันคุณใส่นะเธอ
ได้ ผ้าลายกาบบัวค่ะ
ผ้าลายกาบบัวนี่ก็คือผ้าใหม่เหมือนกัน
ใช่ ไหมค่ะแต่ชื่อเฉพาะคือเป็นผ้าเอกลักษณ์ของอุบลคือกาบบัวยิ่งอยู่บนตัวน้องก็ยิ่งสวย
นี่ เห็นไหมอุ้ยสวยอ่ะดูสินะแม่สวยนะ
สวยมากตัวนี้ก็จะเป็นลาย
ดูสิ
ประยุกต์ระหว่างเจ้าเมือง กับลายดอกรวงผึ้งซึ่งเป็นดอกไม้ประจำรัชกาลที่10นะคะเดี๋ยวตรงนี้ค่ะ
โอ้ทำยากนะเนี่ย
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นดอกรวงผึ้งเพียวๆนะคะ
หรอ
นี่เลิศ
นี่สิเห็นไหม
ก็คือจะไม่มีปรากฏที่อื่นนะคะนอกจากร้านเราเท่านั้น
เพราะว่าแม่เป็นคนคิดลายเอง
ใช่ค่ะ
มันเจ๋งมากเลยค่ะคุณนาลวดลายบนผ้าไหมแต่ละผืนที่น้าแมวเอามาให้ดูนั้นช่างอ่อนช้อยงดงามละเอียดแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะและเห็นเป็นร้านเล็กๆคุณคะเขามีไปออกร้านตามงานต่างๆที่กรุงเทพบ่อยมากส่วนลูกค้าก็มีทั้งเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ข้าราชการระดับสูงของจังหวัดแล้วก็ของประเทศมักจะแวะมาชมผ้าไหมของน้าแมวอยู่เป็นประจำส่วนลูกค้าต่างชาตินั้นไม่ต้องพูดมากันเป็นทัวร์ค่ะนี่แหละซอฟต์พาวเวอร์ของแท้เลยมาวันนี้เจ๊บุ๊กก็ขอให้น้าแมวนุ่งผ้าไหมให้ซะหน่อยอยู่ดีๆก็อยากเป็นสาวอีสานนั่งทอผ้าไหมสวยๆว่างานไปดูการ mix and match ผ้าไหมแบบต้นเทียนไหมไทยสไตล์น้าแมวกันค่ะ
เวลานุ่งซิ่นเจ้าเมืองนะคะหัวจุกดาวจะต้องโชว์การต่อหัวต่อเชิงซิ่นนี่คือเป็นการต่อชีวิต ต่อดวงชะตานะคะแน่นไปไหมคะ
ไม่แน่นชอบแล้วนั่นแม่
โอเคเนี่ยมันก็จะโชว์หัวจกดาวเห็นไหมคะ การนุ่งซิ่นถ้าเป็นขนบของอุบลขนบก็คือธรรมเนียมประเพณีเขาจะต้องนุ่งกอมเท้าเป็นว่าเป็นผู้ดีนุ่งนะคะเราจะไม่นุ่งลอยเพราะในสมัยก่อนคนที่นุ่งซิ่นลอยเต๋อขึ้นมาก็คือจะเป็นคนรับใช้นะคะ
อ๋อ
ค่ะถ้าเป็นพวกเจ้านายชั้นสูงจะต้องนุ่งกอมเท้า
อ๋อ
อันนี้เป็นผ้าคลุมลายแบบโบราณนะคะเป็นลายโบราณแต่ทีนี้พอเราเอามาใส่กับแฟชั่นเนี่ยประยุกต์เป็นเก๋ๆอันนี้ก็สวยแล้วนี่ผ้า ซึ่งมีคุณค่าทางด้านจิตใจของคนอุบลเพราะ
เพราะว่า
คนอุบลทอถวายสมเด็จพระพันปีหลวงวันที่ท่านแต่งงานกับรัชกาลที่
อ๋อ เอาหรอ
9 เป็นลายดอกแก้วนะคะ
นี่เลย
ดอกพิกุลค่ะท่านก็ฉลองพระองค์มาที่อุบล พ.ศ. 2498 นะคะซึ่ง ก็เป็นที่ภาคภูมิใจของคนอุบลนะคะ
ค่ะ
เราก็เลยได้นำจากพิพิธภัณฑ์มาทอขึ้นใหม่
ค่ะ
อันนี้ทอด้วยดิ้นทองฝรั่งเศสนะคะ
โอ้โหอันนี้คือเท่าไหร่คะ
อันนี้ 250,000 อันนี้ 250,000 ค่ะใช่
ขนลุกเลย
ถ้าเป็นดิ้นทองจริงๆของฝรั่งเศสเนี่ยมันจะเย็น
ใช่
ไม่ใช่ดิ้นพลาสติกนะคะ
จริง
ตัวเองลองเอาทาบดูมันจะสวยมากโอเคนะคะ
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
นี่ค่ะประมาณนี้อันนี้เป็นผ้าเยลบับเราที่มีลายพระหัตถ์ของ รัชกาลที่5นะคะที่พูดถึงผ้าอุบลว่างามค่ะเจ้าเมืองอุบลกรมสรรพสิทธิ์เป็นน้องชายของรัชกาลที่
หรอ อ๋อค่ะ
5และทีนี้ท่านก็เลย ทอเพื่อจะส่งไปให้ท่าน ฉลองพระองค์ท่านก็มีหนังสือตอบกำบาศาสตร์ให้ชมค่ะ
สวยมากเลยอันเนี้ย
อันนี้ก็จะสวยงามมากอันนี้ 250,000 เหมือนกัน
โอ้โหเลิศมากเลยอ่ะ
ขนลุกไหมล่ะคะคุณผู้ชมแต่ละผืนคือสุดจริงๆแล้วสังเกตดูสีหน้าของน้าแมวเวลาเล่าเรื่องให้เราฟังคือออกมาจากข้างในจริงๆค่ะแล้วก็แฝงไปด้วยความภาคภูมิใจที่ได้เป็นคนถ่ายทอดเรื่องราวของผืนผ้าไหมแต่ละผืนให้ผู้คนได้รับรู้ค่ะช่วงหน้าเราจะไปดูการทอผ้าไหมที่สวยๆแพงๆเนี่ยเขาทอกันยังไง
อันนี้100 ปีนะคะ
อุ้ยหรอ
ตัวนี้ก็จะประมาณ300 ปี
หา
อันนี้ก็คือลายพระหัตถ์ที่เขียนถึงผ้าเยลบับเนี่ยค่ะ
นี่ทอลายอะไรกันอยู่คะเนี่ย
เยลบับที่ผืนละ 250,000เมื่อกี้ค่ะใช่
อันนี้เหรอ เรากำลังแทะทอฝากไม่โอ้ยตายแล้ว
ทำงานห้างค่ะ
โควิดเมื่อกี้หนีกลับบ้านค่ะ
เออ
ก็เลยเราก็เลยได้สอนอาชีพ
กรุงเทพอยากกลับอีกไหม
ไม่ค่ะ อยู่กับพี่แมวนี่ค่ะ
เขาได้อยู่กับครอบครัวได้ดูแลพ่อแม่
ตลาดสดพระรามสี่